จิตตานุภาพบังคับตนเอง นั้นอาจจะถือว่าเป็นการฝึกจิตเบื้องต้นก็ว่าได้ รู้จักที่จะบังคับอำนาจจิตของตนเองให้เป็นไปตามที่ต้องการ การบังคับจิตตนนั้นยากกว่าการบังคับจิตคนอื่นด้วยซ้ำ เพราะว่าเราต้องอยู่กับมันตลอดเวลา ต้องรู้จักควบคุมจิต ไม่ว่าจะเดินกินนั่ง แทบทุกอิริยาบถก็ว่าได้ และต้องทำอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ การบังคับจิตของตนเอง เป็นการหยุดความคิดฟุ้งซ่าน กระทำใจให้นิ่งเหมือนน้ำสะอาด ควบคุมจิตให้แน่วแน่ ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสภายนอก แต่ก็ต้องรับรู้การเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว เป็นการรับรู้ให้เร็วแต่มั่นคงไม่หวั่นไหวโดยง่าย การฝึกจิต ที่จะบังคับจิตตานุภาพในตนเอง เปรียบเสมือนการเตรียมพร้อม รับพลังแห่งจิตตานุภาพ ซึ่งมีสาขาแยกออกเป็นเจ็ดประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กำหนดการหลับและตื่น การนอนหลับและการตื่นนอนนั้นเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา ควรทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดจึงจะดี หรือต้องหลับในช่วงเวลาที่เหมาะสม เวลาหลับต้องหลับด้วยท่วงท่าที่สบาย และจิตใจที่ปล่อยวาง จึงจะหลับได้อย่างสนิท นอกจากนั้นการตื่นนอนก็สำคัญเช่นกัน ผู้ที่มีจิตแน่วแน่สามารถบังคับตนให้ตื่นนอนในเวลาที่ต้องการได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งการนอนหลับและการตื่นนอนอาจดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่เป็นเรื่องยากมากที่เราจะไปกำหนด ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ หากว่าเราสามารถกำหนดให้หลับและตื่นในเวลาที่ต้องการได้ ย่อมแสดงให้เห็นว่าจิตของเรานั้นสามารถควบคุมร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง เมื่อตื่นนอนความคิดต้องปลอดโปร่ง คนส่วนใหญ่มักจะตื่นนอนด้วยอาการที่งัวเงียไม่พร้อม ซึ่งนั่นจะทำให้จิตขุ่นมัว ไม่พร้อมรับกับสิ่งที่เข้ามากระทบ สุดท้ายก็จะทำให้จิตหวั่นไหวไปตามกระแสต่างๆ ดังนั้นควรที่จะกำหนดจิตให้มั่นคงแน่วแน่ทุกครั้งในเวลาตื่นนอน วิธีการที่ใช้กำหนดจิตให้ตื่นด้วยจิตที่พร้อมนั้นมีอยู่หลายวิธี แต่ส่วนมากจะใช้วิธีการนำความคิดที่ค้างไว้เมื่อวานก่อนนอน มาเชื่อมต่อกับความคิดในตอนตื่นนอน ทำให้จิตนั้นไม่สะดุดและเกิดความพร้อมที่จะทำงานต่อเนื่อง อย่างมีประสิทธิภาพด้วยจิตที่ปลอดโปร่ง สาม ปรับเปลี่ยนความคิดความต้องการ เป็นการกำหนดจิตของตนเอง ให้เป็นไปตามสิ่งที่ตนเองต้องการได้อย่างแน่วแน่ โดยที่ทิ้งความคิดอื่นๆไว้ ไม่เอามาพัวพันด้วย วิธีการนี้ทำให้จิตเกิดสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไม่วอกแวกไปตามสิ่งอื่นๆที่ไม่จำเป็น ดังเช่นผู้ที่อ่านหนังสือโดยเพ่งสมาธิ ไปที่หนังสือเล่มนั้น ย่อมทำให้เกิดสมาธิและอ่านได้อย่างเข้าใจมากกว่า ผู้ที่อ่านหนังสือแต่จิตนั้นคิดถึงแต่เรื่องอื่นไปด้วย พระอริยสงฆ์ทั้งหลายเมื่อเข้าสู่สภาวะ สมาธิ ภาวนาก็จะมีลักษณะเดียวกัน มีจิตที่มุ่งมั่นในสิ่งที่ทำ ไม่ว่าจะมีอันตรายหรือสิ่งรบกวนใดๆ ก็ไม่หวั่นไหว นั่นจึงทำให้เกิดเป็นพลังจากจิตที่แน่วแน่ มั่นคงล้วนๆตามมา สี่ มีสติในสภาวะคับขัน เกิดเป็นมนุษย์ย่อมต้องมีช่วงเวลาที่เผชิญกับสภาวะคับขัน ในบางเวลาที่อันตราย บางเวลาที่ลำบากตรากตรำ บางเวลาที่เศร้าโศกเสียใจ สิ่งเหล่านั้นล้วนทำให้จิตของคนเราขาดสติ ท้อถอยสิ้นปัญญา หากปล่อยให้จิตอยู่ในสภาวะนี้ ความทุกข์ทรมานก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณไม่จบไม่สิ้น ผู้ที่มีพลังจิตแห่งจิตตานุภาพ ย่อมไม่ปล่อยตนเองอยู่ในสภาวะนี้เด็ดขาด ต้องตั้งจิตของตนเองมาสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด ซึ่งมีขั้นตอนการปรับสภาวะจิตให้เป็นปกติ สามารถทำได้โดยการสูบลมหายใจลึก และปล่อยลมหายใจออกมาให้ยาวที่สุด การทำเช่นนี้เป็นการเตรียมจิตให้นิ่ง เป็นเบื้องต้นเสียก่อน จากนั้นจึงหามุมมองที่ดีในเรื่องเหล่านั้น เพื่อทำให้ตนเองรู้สึกดีขึ้น และอาจจะหาหนังสือหรือบทความที่กระตุ้น ให้เกิดกำลังใจมาอ่าน เพื่อให้เกิดความคิดที่ดีในการเผชิญปัญหา ห้า ปรับเปลี่ยนนิสัยจากร้ายให้กลายเป็นดี ในข้อที่สามนั้น เป็นการฝึกจิตปรับเปลี่ยนไปตามทางที่เราคิด แต่ข้อนี้เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านลบที่เคยชินอยู่ ที่เราเรียกว่านิสัยเลว หรือสันดานเลว ให้กลับมาอยู่ในทิศทางที่ดี ซึ่งด้วยจิตสำนึกของเราย่อมรู้อยู่แล้วว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดี สิ่งไหนเป็นสิ่งที่เลว จากนั้นจึงกำหนดจิตให้มั่น แล้วสั่งร่างกายทำตามที่จิตนั้นกำหนดไว้ เมื่อทำได้เช่นนี้ย่อมทำให้ความดีเข้ามาสู่ตัว ความชั่วลดน้อยลง นำพาสิ่งที่ดีเข้าสู่ตัวเอง หก สำรวจจิตตัวเองสม่ำเสมอ การหมั่นดูจิตตนเองอยู่ตลอด เป็นการเตือนจิตให้อยู่ในครรลองที่ถูกต้องอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้หลงระเริงไปตามกิเลสสิ่งยั่วยุต่างๆ การทำเช่นนี้จะทำให้จิตนิ่งขึ้น เกิดจิตตานุภาพที่เพิ่มพูนขึ้น อีกทั้งยังทำให้พลังแห่งจิตตานุภาพที่ซ่อนเร้นหรือหลับไหลอยู่ ได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมที่จะใช้งาน เจ็ด พลังแห่งจิตตานุภาพมีอำนาจเหนือร่างกาย คำกล่าวที่ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว แสดงให้เห็นว่าจิตนั้นมีอำนาจเหนือกว่าร่างกายแน่นอน โดยมีอำนาจสั่งการให้ร่างกายทำตามที่จิตต้องการ ดังที่นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันกลุ่มหนึ่ง ได้ทดลองอำนาจของจิตไว้ โดยครั้งนั้นนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นนำนักโทษประหารชายผู้หนึ่งมาทดลอง โดยบอกแก่นักโทษชายผู้นั้นว่าจะทดลองดูว่าเลือดในร่างกายของมนุษย์นั้นมีมากเท่าไหร่ โดยจะใช้วิธีการกรีดข้อเท้าของเขาเพื่อดูปริมาณของเลือดในร่างกาย นักโทษชายเห็นว่าไหนๆตนเองก็ต้องตายอยู่แล้ว หากได้ตายและมีชื่อเสียงในวาระสุดท้ายก็น่าจะดีกว่า จึงยินยอม ในการทดลองนั้นได้ทำการมัดตัวของนักโทษไม่ให้ดิ้นหลุดไปได้ แต่ก็ไม่แน่นจนทำให้ขาดหายใจอากาศหายใจ จากนั้นก็ปิดตาของนักโทษชายไม่ให้เห็นการทดลอง ต่อมาทำทีเป็นกรีดข้อเท้าของนักโทษ พอให้รู้สึกเจ็บ แล้วนักวิทยาศาสตร์ผู้หนึ่งก็นำน้ำเปล่าหยดลงไปในถังรองเลือด เสียงดังติ๋งติ๋ง เพื่อให้ดูเหมือน เสียงเลือดกำลังหยดจริงๆ นักโทษได้ยินเสียงน้ำหยดก็คิดว่านั่นเป็นเลือดของตนเองจริงๆ เมื่อเวลาผ่านไปนานพอสมควร นักวิทยาศาสตร์ผู้นั้นก็หยุดนำน้ำเปล่าที่หยดลงถัง นักโทษชายเมื่อไม่ได้ยินเสียงหยดน้ำก็คิดว่าเลือดหมดตัวแล้ว จึงสิ้นใจในที่สุด